นางเอกร้อยล้านคนนี้รวยมากแค่สระว่ายน้ำบ้านที่ต่างจังหวัด ก็ว้าวแล้ว อีกหนึ่งดาราสาวตัวแม่ที่ชีวิตปังไม่หยุดสำหรับคริสหอวังเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และจะเห็นว่าเธอนั้นเก็บเงินเก่งมากจนสร้างบ้านหรูที่เขาใหญ่ท่ามกลางบรรยากาศโอบล้อมด้วยธรรมชาติน่าอยู่สุดๆ ล่าสุดเธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวคริเชอร์วองเผยคลิปกำลังก่อสร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่บ้านพร้อมแคปชั่นระบุว่าพูน งานนี้ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับตะลึงความใหญ่โตอลังการของสนามหาคอมเมนต์กันบอกว่า บ้านที่ไหนอีกวะเนี่ย นี่คือบ้านพี่คริสที่เล่าในรายการยายป๋อมแปมสระว่ายน้ำสวยมากสวยเปล่าพี่คริสสวยที่สุดครับบ้านสวยมาก ทั้งนี้ก็มีเพื่อนมาตอบแทนว่าบ้านหลังนี้คือที่หัวหินทำเอาหลายคนอึ้งความรวยอสังหาของเธอเลยทีเดียว